และอย่างที่บอกกันเอาไว้นะครับว่าคุณพิธาบอกว่าไปต่อไม่รอแล้วนะที่บอกไว้นะครับว่าที่ ไอ จี พิธา ดอท ไอ จี เนี่ยมีการโพสต์คำว่า forward แล้วก็มีตัวอีโมจิไฟลุกเอาไว้ด้วยเหมือนกับพร้อมจะก้าวไปต่อด้านหน้านั่นเองนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเดินหน้าทำงานต่อไม่รอแล้วนะอันนี้โพสต์ไว้ในแฟนเพจของก้าวไกล
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแน่นอนครับว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปเห็นบอกว่าเขียนข้อความดังนี้ครับร่วมสร้างก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินโอ้โห
อืมก็คือลงหมดเลยอ่ะทั้งใน Facebook ส่วนตัวของคุณพิธาเองนะคะใน
ครับ
ไอ จี หรือว่าทางของพรรคก้าวไกลเองก็ตามนะคะเนี่ยคือหลายคนก็จับตาดูความเคลื่อนไหวว่าเป็นยังไงเนี่ยล่าสุดก็มีโพสต์นี้ออกมานะคะ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันค่ะคุณปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าโพสต์ข้อความผ่าน Facebook บางช่วงเหมือนกันว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยกคำร้องในคดีที่พิธาที่ถูกร้องว่ามีลักษณะต้องห้ามจากการถือหุ้นสื่อโดยศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามดังกล่าวให้เหตุผลสามประเด็นดังนี้ หนึ่ง ตามบทบัญญัติมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆแม้ถือหุ้นเดียวก็เข้าข่ายมาตรานี้ไม่จำเป็นต้องดูว่าจำนวนหุ้นเนี่ยมากเท่าไหร่จนส่งผลต่อการครอบงำสั่งการได้หรือไม่กรณีศาลรัฐธรรมนูญเห็นต่างกับศาลฎีกาคือคำสั่งศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ถือหุ้น เอ เอส สองร้อย หุ้นเนี่ยเป็นอันว่าถ้ายังไม่ยกเลิกมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม ใครจะมาเป็นนักการเมืองลงสมัครรับเลือกตั้งต้องไปตรวจสอบให้ดีว่าตนเองถือหุ้นสื่อหรือเปล่าแม้หุ้นเดียวนะคุณปิยบุตรก็บอกอันนี้ก็ไม่ได้
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็นเพราะว่าหลายๆคนคงได้ยินได้ฟังนะครับการที่ศาลได้มีการอ่านคำพิพากษาออกมานะครับได้มีการยกเอาเหตุผลที่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกคุณพิธาได้มีการเอ่ยปากเปล่าในการโอนหุ้นให้กับน้องชาย
ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าต่อมาได้ก็มีการถามไปที่กกต.และสุดท้ายก็มีการโอนหุ้นเพื่อให้ไม่ได้ถือหุ้นหรือว่าไม่ได้เป็นผู้จัดการมรดกที่ถือหุ้นนี้อยู่
อืม
เพื่อความเรียกว่าบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงขณะเดียวกันนะครับในกรณีที่ว่าคุณพิธายังถือหุ้นบริษัท
ค่ะ
ไอทีวี สี่หมื่นสองพัน หุ้นณวันสมัครรับเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
ประเด็นต่อมาครับที่อาจารย์ปิยบุตรพูดถึงก็คือเรื่องของบริษัท ไอทีวี ครับที่ไม่ได้เป็นสื่อโดยพิจารณาจากคำให้การของประธานบริษัทครับซึ่งก็คือคุณคิมนั่นเองนะฮะสำนักงานปลัดสำนักนายกบอกเลิกสัญญาการทำสื่อกับ ไอทีวี และ ไอทีวี ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการงบการเงินซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่ได้มีรายได้จากการทำสื่อเอกสารส่งสำนักงานประกันสังคมก็ไม่ได้ระบุว่าทำสื่อเช่นกันนะครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคือคุณปิยบุตรก็เหมือนกับสรุปนะวิเคราะห์คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นประเด็นแบบนี้นะคะ
อืม
คุณพิธามีหุ้นไหมอ้าวมีหุ้นแม้โอนไปให้น้องชายแล้วแต่ว่าวันรับสมัครเนี่ยยังคงถือหุ้นอยู่ทีนี้สำคัญเลยก็คือต้องดูว่า
ครับ อ่า
ไอทีวี เป็นสื่อหรือเปล่าวันนี้ก็ชัดเจนพิจารณาว่า
ครับ
ไอทีวี ไม่ใช่สื่อแล้วนะคะ
อืม
ทีนี้หลังจากที่มีการฟังคำตัดสินของศาลเนี่ยคุณพิธาก็มาตอบคำถามสื่อมวลชนนะคุณอามคุณผู้ชมว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคำตัดสินแบบนี้แล้วจะกลับเข้าไปทำงานเมื่อไหร่จะกลับเข้าสู่สภาเมื่อไหร่คุณพิธาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอก่อนรอสัญญาณก่อนตัวผมเนี่ยพร้อมเต็มที่มี
ครับ อ่า
เอ่อคุณผู้ชมคะในเรื่องนี้มีข้อมูลออกมานะคะจากเลขาธิการสมาชิกผู้แทนราษฎรว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์นะคะให้สัมภาษณ์หลังจากที่คุณพิธาเนี่ยรอดและจากกรณีถือหุ้นไอทีวียืนยันค่ะว่าคุณพิธาเนี่ยสามารถกลับเข้าสู่สภาทำหน้าที่ได้ตามปกติเพราะศาลไม่ได้สั่งให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงส่วนเรื่องของการรอเอกสารจากศาลรัฐธรรมนูญส่งมายังสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก่อนหรือเปล่าเนี่ยในทางธุรการก็จะมีหนังสือแหละค่ะจะมีหนังสือตามขั้นตอนตามปกติแต่จากที่ดูตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ถือว่ามีผลตั้งแต่อ่านคำวินิจฉัยแล้วนะคะคุณพิธานี่คือสามารถเดินกลับเข้ามาลงชื่อนะแล้วเข้าห้องประชุมสภาได้ทันที
ครับ อืม อื้อฮื
อีกหนึ่งประเด็น
อ
เงินเดือนล่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่หยุดทำหน้าที่ไปเงินเดือนสสของคุณพิธาเนี่ยบอกเดี๋ยวจะมีการดำเนินการย้อนหลังให้ด้วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องแจ้งกันนะครับว่าสำหรับแฟนๆของด้อมส้มหรือว่าพรรคก้าวไกล
อืม ค่ะ
นะครับจากวันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคม สถานีต่อไปครับ สามสิบเอ็ด มกราคม
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญเช่นกันนะครับนัด วินิจฉัยปมก้าวไกลในการนำนโยบายการแก้มาตรา
อืม
หนึ่งร้อยสิบสอง ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะถึงขั้นเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
อืม
รู้กันนะครับ
อ่ะ อืมนี่ก็เป็น
สถานีต่อไปนะฮะ
ค่ะนี่ก็เป็นเรียกว่ารวบมานะเป็นประเด็นที่เป็นความสำคัญความเคลื่อนไหวที่ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันในกรณีของคุณพิธาวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.